สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก น่าชังทุกๆคนนะครับ วันนี้จะจับคู่ล่างไว้ให้ก่อนครับ จับคู่แต่งงานไว้ ยกขันหมากสินสอด แต่งกันไปก่อนครับแต่อย่าร่วมหอลงลง เอาคร่าวๆไว้ก่อนครับสบตากันไว้ก่อน เพราะว่าเลขกำลังตีกันครับอาจารย์ก็ กำลังไกล่เกลี่ยอยู่ทั้งสองฝ่ายครับยกมีด ถือปืนอีกฝ่ายนึงก็มีระเบิดด้วยอาจารย์กลัวลูกหลง ก็เลยแอบแอบแยกอยู่จับมามัดไว้ใต้ต้นมังคุดมั่ง จับเจสอง เอาไปใส่โอ่งไว้ปิดฝาอย่างดี เอาตาข่ายคลุมไว้ นะ เฮียสาม รู้สึกจะไม่มานะยกนี้ นอกนั้นก็ตีกันนวลเนีย แต่อาจารย์ก็หาอุปกรณ์มากำราบอยู่พอได้มั่งนะพอได้แยก ออกไปบ้างครับ โดนมดคันไฟกัดอันนี้โอ้ย อากาศมันเริ่มร้อนแล้วครับ โอ้ย เนี่ยตอนนี้อาจารย์นั่งอยู่เนี่ยใส่กางเกงในตัวเดียวครับ อุ้ยตายน่าเกลียด บางคนตกใจเลย ท้ายตะเตนยายชี ขี่เรือบิน ว่าก็จะใส่กางเกงในสองตัวสามตัวแล้วเนาะโอ้ยตายแล้ว กล้องมันบอกว่าตาเถน หก นี่ขนาดเราชาร์จกันอยู่ทุกวันนะกล้องนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับคุณกล้องเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวชาร์จก่อนชาร์จก่อน ตึ๊บโอ้หมดแรงเลย ครับ ว่าว่าว่าชาร์จไว้แล้วนะพี่กล้องนะแต่ว่าเออ โอ้ร้อนจีเลยนั้นเนี่ย มาแต่กล้องก็ ไว้ นะ งั้นเดี๋ยวจับไว้อย่างนี้ก่อนนะครับจับไว้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวนะเอ๊ะยังไงเนี่ยป้าบก็ให้ หมดแรงที่ท่า นะ อย่าเพิ่งทำให้เสียใจเออหา หาอะไรมานี่ก่อน ป้าบก็ ไม่รู้ไปถึงไหนเอานั่นไหนนั่น หาไว้ก่อนครับ หาสายจำมาก่อน ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ เจ้าที่เจ้าทางเดือดหรือเปล่าเนาะ นี่ชาร์จทั้งวันอัดทั้งวัน โอ้ยคนอัดก็ อือหือโอเคไหม ทำเป็นน้อยใจไปได้ โอ้นะนึกถึงบางคนนี่อาจารย์ไปอ่านคอมเมนต์แล้ว หน้าตีหน้าหยิก ขี้น้อยใจ เดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆจับกู้อุ้ยตายแล้ว ทำไมค้างอย่างนี้เอ๊ะเจ๊ อึ๊บ นั่นแน่ไอ้ไฟไม่ติดแล้ว อ่ะโอเคครับเขาไม่ทำงานเราก็ไม่ต้องใช้เขา เอาเท่าที่ได้นะอัดไปแล้ว ปั๊บติดแล้วโอ้ติดแล้วเอ้ย เอายัง เอาละ ไม่รู้เสียงจะดังปะนะ อาจารย์ก็ทำได้ตอนนี้ก่อนดิ ซูมได้ไหม ไม่ได้แล้วระบบโดนถอดออกไปแล้วอ่ะแค่นี้นะ เห็นไหมอาจารย์ก็ตามมีตามเกิด ตอนนี้เราอยู่นอกระบบนะไหวเอาอีกแล้ว นี่ กล้องมันร้อนนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาครับเดี๋ยวพยายามทำให้จบ ไวๆที่จริงวิดีโอนี้มันจะยาวนะ จะยาวอยู่เพราะว่าอาจารย์จะ รวบรวมให้ หลายๆอย่างเลยนะ ลองดูดิจะอยู่ไหม กำลังชาร์จอยู่ นี่ อ๋ออันนี้ สัญญาณนี่ไม่ติดนะ ว่า อ๋อ เน็ตมันไม่ค่อยดีด้วยครับก็ไอ้นี่ก็ โอเคได้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจับ จับนี่ก่อน จับกู้แม่นล่างทุกงวดนี่ก็เป็นอย่างนี้นะ อาจารย์ก็เลยลืมหมดเลย ติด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 อย่างเนี้ย การตั้งกล้องก็มีอยู่อันเดียวตอนนี้ ใช้ระบบ ไม่มีใครมาช่วยจับ โอ้ย นี่หลักหลักหน่วย เดี๋ยวดูหลักสิบก่อนนะ อืมเดี๋ยวแป๊บก่อนโอ้ยคามันได้ก่อน อ่า ว้าว ใจเย็นครับอาจารย์ก็ยังเหนื่อยอยู่นะเห็นไหม พยายามที่จะทำให้ทันทุกคนแหละครับไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเลย อ่านี่ดูหลักสิบก่อนครับหลักสิบล่างนะ ป้าป้าก็ไปนะ นี่หลักสิบล่างที่แจกสูตรไปแล้วครับอยู่ใน อยู่ใน ช่องของอาจารย์เนี่ยครับไปหาดูเนาะ เออครั้งที่แล้วนี่โพสต์ไปแล้วครับทำให้ดูแล้วนี่เด่นนี่นะ เล่นป้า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  นี่เจ็ดแปดหนึ่งสองสี่นะครับ เจ็ดแปดหนึ่งสองสี่จะจับดูก่อนที่ โอ้โหร้อนตัวร้อนตรงใจเป็นไข้ กล้องกายขาตั้งกล้องนี่นะเจ็ดแปดหนึ่งสองสี่ครับแล้วก็มาดูหน่วยนะหน่วยหน่วยอยู่ไหนหน่วยเร็ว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  ป้าบ อ่า เรามาป้าบหลักหน่วยที่ที่ ดูตั้งแต่ต้นก็ได้หลักหน่วยนี่มันมีหลุดอยู่ นั่นแหละหัวกับตรงกลางนะ เฮ้ยไปไหนนะ อ๋อนี่ตรงนี้ครับตรงนี้หยุดนะแล้วมันก็เดินต่อเห็นไหมครับเนี่ย จับคู่หลายงวดแล้วนะ อ่า วันที่แล้วก็เก้าศูนย์สามสี่ห้านะ วันนี้หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ห้าหก นะเรามาจับคู่คร่าวๆกันมองตากันก่อน อย่าเพิ่งเข้าหอลงโลงสบตากันไว้ก่อนกะเล็งให้แม่น ขึ้นหอลงโลงเมื่อไหร่ครับกระหน่ำกันเลยครับอย่ายั้งเลย นะ แล้วก็มาดูที่อาจารย์ทำ เนี่ย นี่ก็ ป้าบเก้าให้อุ้ยทำไมเป็นเส้นอย่างนี้นะ ไปไหนแล้วอ้าวไม่มีเลยเหรอ ตายแล้วเมื่อกี้ก็ทำไปแล้วนะ ยังไม่ทันได้ปิดเลย เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ไม่รู้หนีไปไหนซะแล้วอ่ะอ้าวโอ๊ยไม่อยู่อ่ะ ปั๊บอ๋อไม่ใช่อีกนะ ทำไปแล้วเมื่อกี้นะ อ่าไปไหนซะล่ะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอดไว้ก่อนนะ อ้าวมาเจอแล้วครับอยู่นี่นะ ล่างนะครับดาวนี่สิบเจ็ด กุมภานะครับ วันนี้ไม่ราบรื่นเลยตรงนี้ หลักสิบล่างเมื่อกี้ครับ ถ้าสองดับนะที่เราว่าสองดับหลักสิบนะ หน่วยก็ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหก เราก็จะจับได้ทั้งหมด ยี่สิบห้าคู่นะแต่ถ้าตัดสองไปปั๊บ อ่า สองนี่ก็เหลือไว้สัก ห้าบาทก็ได้ แต่ตัวอื่นก็ใส่เต็ม แล้วก็ทำยังไงล่ะมันเยอะใช่ไหมครับ เนี่ยอาจารย์จับอยู่นะเนี่ยปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวกดก่อน โอ้ยตายแล้ว ไม่แต่กล้องก็ไม่ยอมร่วมมือนะครับ ติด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  เนี่ยครับจับคู่ได้ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็นคลื่นด้วยนะ วันนี้คลื่นเยอะมาก ครับ เนี่ยอุปสรรคจะมีตลอดครับการทำงานของอาจารย์เนี่ย ทุกคนเห็นใจอาจารย์ด้วยนะ อย่าเร่งอาจารย์นะครับสงสารอาจารย์มั่ง ก็จะได้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนะโอ้ย คลื่นนี้ก็ ควรใหญ่เลยเนาะ เดี๋ยวอาจารย์เลื่อนออกห่างก่อน นะเออดีขึ้นนะ ไม่งั้นแย่เลยแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปดห้าแปดหก หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกครับ สองใส่ก็ได้สักบาทสองบาท สองศูนย์สองหนึ่งสองสี่สองห้าสองหกสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สี่สี่ห้าสี่หก เลขเคลียร์ล่างสองหกศูนย์นะอันนี้เข้ามาตลอดครับไม่เคยหลุดนะ วันนี้คิดว่าคงเข้าอยู่ถ้าศูนย์นี้เข้าก็แสดงว่าวันนี้เลขล่างก็จะมีเลขแบบนี้ครับ เอาสองหกศูนย์นะ ก็เอาเนี่ยศูนย์นะ เนี่ยจะโอ้ย เดี๋ยวอาจารย์จะเพี้ยงข้องนี้หน่อย ขาตั้งครับขี้เกียจ นี่เอาแถวศูนย์นะครับนี่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์นะ แล้วก็แถวหกมีไหมอ๋อมีเจ็ดหกแปดหกหนึ่งหกสองหกสี่หก แล้วก็ศูนย์อ่ะศูนย์นะ แถวสองทั้งหมดก็ได้ สิบชุดสิบสามชุดเองนะ อ่า แล้วก็เลข เลขเคลียร์เอ้ยเลขเด่นที่อาจารย์โพสต์โพสต์ให้ดูนะไปดูสิครับ อ่า ไปดูนะครับเลขที่อาจารย์โพสต์ไว้ทำการบ้านก่อนเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาดึง ให้เด็ดๆนะครับช่วงนี้ดูแก้เหงาแค่เครียดแค่น้อยใจไปก่อน นะครับ ยังมีเวลาอีกเยอะครับเดี๋ยวขอเวลาให้อาจารย์คิดก่อน นะบางคนก็น่ารักน่ารักมาให้กำลังใจ กำลังใจอาจารย์เนาะ น่ารัก อาจารย์รักทุกคนนะครับไม่ต้องกลัว นะ แล้วก็จะได้ไม่กี่ชุดเองนะสิบสามชุดไว้ก่อนนะแล้วก็ไปเอา อ่า มันมีแปดกับศูนย์ใช่ไหมแล้วก็มีสองกับสาม แน่แน่ จะมีอะไรอีกอะอยู่ในนั้นน่ะน่ะน่ะ อ่าแล้วก็แต้มนี่อย่าอย่าอย่ากับแต้มเอาไว้ก่อนนะพิภพมัจจุราช ตอนนี้อาจารย์ดูแล้วพิภพมัจจุราชนี่ อารมณ์ไม่ดีงวดนี้อย่าไปใช้หมดนะ มันจะต้องมีหลุดหนึ่งสูตรนะ เห็นไหมครับอาจารย์คอยสะกิด หลังสะกิดแขนของท่านอยู่เรื่อยๆนะ เนี่ยจอก็ไม่นิ่งเห็นไหมครับเดี๋ยวต้องรีบปิดนะแค่นี้พอนะครับกล้องมันร้อนนะไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย โอ้ยร้อนจีเลย Wi-Fi ก็หลุดไม่ทำงานเดี๋ยวไปชาร์จต่อ ที่จริงก็ชาร์จไว้แล้วนะ อ่ะเหลือสิบสามชุดนะก็เอาเท่าไหร่นะ สิบ สิบสี่สิบสามชุดนะทีนี้พอ เลขเด่นมีอยู่ไหนไหมที่อาจารย์โพสต์ลายลายดีนะนั่นแหละ ไปกับศูนย์ก็น่าสนนะ สองกับสามนั่นที่อาจารย์บอกก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยแต่ว่าเราเอ่อไว้แค่นี้กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาลากคอมันออกมาอีกทีนะ ตอนนี้ก็กำลังยกพวกเตะกันอยู่นะอาจารย์ก็ จะโพสต์ให้กับ รายปีแล้วก็รายนี้ก่อนอาจารย์ก็เคลียร์หนักเมื่อคืนนี้ตีสองก็ยังนั่งเคลียร์ นั่งจับถอดเสื้อผ้าทีละตัวบางตัวก็ขี้กลากขึ้น น่าเกลียดน่าเกลียดแต่อาจารย์ก็ทำดีกับมันนะ ตะล่อมถามมัน บางตัวนี่อุ้ยอย่าให้พูดเลยน้ำยังไม่อาบเลย เหมือนคุณผู้ชมบางคนหรือเปล่าเนี่ยนั่ง อมขี้ฟันยิ้ม แก้มตุยอยู่เนี่ยยังไม่อาบน้ำใช่ไหมครับเพิ่งกลับจากทำงานเหรอ นะ น่าเลขบางตัวนี่ขี้เกียจอาบน้ำก็มีเนาะ บางตัวนี่ใส่กางเกงในตัวเดียวเอาอีกแล้วใครใส่กางเกงในสองตัวแล้วเนาะบ้าแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวอาจารย์วางก่อนนะเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะอย่าน้อยใจนะครับ มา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  อาจารย์ปลอบหน่อยครับ ไม่ต้องน้อยใจเดี๋ยวอาจารย์จะให้ครบทุกคนไม่ต้องกลัวครับ ที่อาจารย์ถือกล้องเนี่ยมือไม้สั่นนะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะมีวิดีโอต่อไปนะถ้าไม่เหนื่อยเกินไปครับ